การขึ้นโครงพระเจ้าเกสรดอกไม้พันดวงเป็นการเตรียมงานที่เรียกว่าโกลนไม้ซึ่งโกลนจากส่วนฐานและองค์พระให้เป็นรูปทรงพระพุทธรูปเพื่อเป็นแกนรองรับน้ำหนักของมวลสารที่จะนำมาปั้นในการโกลนไม้เป็นการกำหนดส่วนต่างๆของพระพุทธรูปให้เป็นรูปร่างโดยรวมเสียก่อน เช่น พระเศียร พระพักตร์ พระวรกาย พระชง พระบาท และฐานพระ ซึ่งช่างหรือสลาที่มีความชำนาญจะโกลนโครงสร้างให้ได้รูปทรงและมองเห็นได้ถึงพระวรกายของพระพุทธรูปอย่างเด่นชัด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน